สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการวิเคราะห์ต้นทุนประสิทธิผล สารบัญมีดังนี้ค่ะ แนวคิดการวิเคราะห์ต้นทุนประสิทธิผล กระบวนการการวิเคราะห์ต้นทุนประสิทธิผล ข้อดีและข้อเสียของการวิเคราะห์ต้นทุนประสิทธิผล งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ตัวอย่างงานวิจัยที่ใช้ในแนวคิดการวิเคราะห์ต้นทุนประสิทธิผล และสมาชิกของพวกเราค่ะ แนวคิดการวิเคราะห์ต้นทุนประสิทธิผล การวิเคราะห์ต้นทุนประสิทธิผล นักเศรษฐศาสตร์ด้านสาธารณสุข ได้กล่าวถึงการวิเคราะห์ต้นทุนประสิทธิผลว่า เป็นการเปรียบเทียบต้นทุน โดยพิจารณาการใช้งบประมาณ และการบริหารทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดได้อย่างคุ้มค่า โดยพิจารณาความแตกต่างของการแทรกแซงอย่างอิสระของสัดส่วนต้นทุนประสิทธิผลเฉลี่ย และการแทรกแซงลักษณะพิเศษของสัดส่วนต้นทุนประสิทธิผล และการใช้งานทรัพยากรที่เพิ่มขึ้น การวิเคราะห์ต้นทุนประสิทธิผล เป็นหนึ่งในเทคนิคการประเมินนโยบาย อธิบายโดย เอ็น ไอ ซี อี เป็นการออกแบบเครื่องมือวัดให้สอดคล้องตามสภาพลักษณะของหน่วยงานนั้น ซึ่งการดำเนินงานเหล่านี้สามารถนำมาเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายต่อหน่วยของประสิทธิผลได้ กล่าวโดยสรุปจุดมุ่งหมายของการวิเคราะห์ต้นทุนประสิทธิผลคือ การวิเคราะห์ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้น เป็นตัวเงินเพื่อประเมินความคุ้มค่าให้ได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ การวิเคราะห์ต้นทุนประสิทธิผล ต้องวิเคราะห์ภายใต้สถานการณ์ที่เป็นปัจจุบัน ถ้าผลวิเคราะห์ทรัพยากรทั้งหมด พบว่าประหยัดทรัพยากร การวิเคราะห์ต้นทุนก็จะประสบความสำเร็จ ขณะที่คุณภาพของการวิเคราะห์ต้นทุนประสิทธิผล คือการใช้ข้อมูลอย่างมีคุณภาพ และมีรายละเอียดในการวิเคราะห์ ซึ่งอาจมีผลการเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์เปลี่ยนไป และอาจส่งผลกระทบต่อผลที่ได้ ฉะนั้น ต้นทุนประสิทธิผลนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่จะต้องส่งผลต่อการจ้างงาน สร้างความยุติธรรม ความต้องการ การจัดลำดับความสำคัญ และอื่นๆ ซึ่งจะนำมาใช้ในกระบวนการการตัดสินใจในการบริหารนโยบาย สร้างโครงการ โดยยึดหลักความสัมพันธ์ระหว่างการใช้ทรัพยากรกับการเสียโอกาสนั่นเองค่ะ
กระบวนการวิเคราะห์ต้นทุนประสิทธิผล หนึ่ง วิธีการวิเคราะห์ต้นทุนประสิทธิผลนั้น สามารถนำไปใช้ในการอธิบายวัตถุประสงค์ของนโยบายที่มีลักษณะพิเศษ เช่น สังคมมีความเห็นว่าควรลดมลพิษในแม่น้ำ ซึ่งวัตถุประสงค์มีสองประการคือ ในส่วนของแรงกดดัน หรือในส่วนของผลกระทบ สอง เมื่อพิจารณาขอบเขตของวัตถุประสงค์เรียบร้อยแล้ว เมื่อจะพิจารณาเพื่อการตัดสินใจ ควรดูจากองค์ประกอบพื้นฐาน สาม วิเคราะห์รายละเอียดของการใช้ทรัพยากรและความสัมพันธ์กับวัตถุประสงค์ของนโยบาย ซึ่งเป็นลักษณะทางกายภาพ เช่น กิจกรรมของมนุษย์ที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สี่ การวิเคราะห์ตัวแปรที่แทรกแซงนโยบายที่ส่งผลต่อกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งต้นทุนประสิทธิผลจะไม่ครอบคลุมถึงการแทรกแซงในกลุ่มเป้าหมายอื่นที่มีต้นทุนต่ำ ห้า ต้นทุนของเครื่องมือการวัดนโยบายนั้น ต้องกำหนดเป็นค่าใช้จ่ายประจำสำหรับเครื่องมือการวัดนโยบาย ประกอบด้วยค่าใช้จ่ายอื่นๆ ต้นทุน หรืออาจจะพิจารณาจากวงจรค่าใช้จ่าย ในส่วนของนโยบายทางเลือก อาจวิเคราะห์จากระดับความสัมพันธ์กับหน่วยงานราชการ โดยรัฐบาลควรมีส่วนเกี่ยวข้องให้น้อยที่สุด หก ขั้นตอนที่กำหนดประสิทธิผลในการวัด ประสิทธิผลต้องระวังในการเลือกใช้เครื่องมือที่เหมาะสม โดยดูจากแรงกดดันขณะนั้น หรือจากผลกระทบ โดยพิจารณาว่าสิ่งใดเหมาะสมจะเป็นวัตถุประสงค์กว่ากัน เจ็ด ด้านต้นทุนประสิทธิผลอาจมีความแตกต่างกัน ไปตามทางเลือกของเครื่องมือการวัดต้นทุนประสิทธิผล เช่น การนำเอาต้นทุนประสิทธิผลของนโยบายหนึ่งไปเปรียบเทียบกับต้นทุนประสิทธิผลของอีกนโยบายหนึ่ง แปด การวิเคราะห์ต้นทุนประสิทธิผล จะต้องวิเคราะห์ความแตกต่างของตัวแทรกแซงให้สมบูรณ์อย่างเป็นอิสระ การวิเคราะห์ต้นทุนประสิทธิผล เซรีแอนด์กายได้ให้ความหมายของการวิเคราะห์ต้นทุนประสิทธิผล ว่าคือการวิเคราะห์ วัด และตีค่าต้นทุนออกมาเป็นตัวเงิน การวิเคราะห์ความคุ้มค่าของโครงการก็สามารถคำนวณได้ดังนี้ค่ะ ข้อดีและข้อเสียของการวิเคราะห์ต้นทุนประสิทธิผล ข้อดี สามารถใช้กับผลลัพธ์ขั้นกลางได้ ซึ่งเป็นผลลัพธ์ทางสุขภาพที่ชัดเจน และไม่ต้องใช้ทรัพยากรมากนักในการวิเคราะห์ เนื่องจากวัดผลลัพธ์ได้จากประสิทธิผลทางคลินิก และไม่มีการปรับคุณภาพชีวิตสามารถแปลผลได้ ข้อเสีย หนึ่ง การวัดประสิทธิผลหลักของทางเลือกอาจแตกต่างกัน ทำให้ไม่สามารถนำมาเปรียบเทียบทางเลือกที่แตกต่างกันได้ สอง ซี อี เอ ไม่สามารถวัดค่าเสียโอกาสของการลงทุนให้กับทางเลือกใหม่ได้ สาม ในความเป็นจริง ทางเลือกด้านสุขภาพมักมีผลลัพธ์จำนวนมาก ผลลัพธ์บางอย่างอาจสำคัญมากกว่าผลลัพธ์อื่น จึงต้องเลือกผลลัพธ์นั้นมาใช้ตัดสินใจ
ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวอย่างงานวิจัยที่ใช้แนวคิดการวิเคราะห์ต้นทุนประสิทธิผลหรือว่า Cost Effectiveness Analysis นะครับหรือว่า ซี อี เอ หนึ่ง การประเมินต้นทุนประสิทธิผลโครงการเคลือบหลุมร่องฟันให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษา The Cost Effectiveness of the Prevention of Dental Caries Among Primary School Students งานวิจัยนี้นะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อประเมินความคุ้มค่าของโครงการเคลือบหลุมร่องฟันด้วยวิธีการวิเคราะห์ต้นทุนประสิทธิผล และศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างศาสนากับการเกิดโรคฟันผุในเด็ก เพื่อพิจารณาว่าปัจจัยดังกล่าวส่งผลกระทบต่อนโยบายในการจัดทำโครงการอย่างไร ผลการศึกษาพบว่าค่าดัชนีโรคฟันผุของทั้งสองกลุ่มมีค่าใกล้เคียงกัน และกราฟค่าต้นทุนประสิทธิผลส่วนเพิ่มหรือ Incremental Cost Effectiveness Ratio ได้แสดงให้เห็นว่า หากประเมินจากค่าใช้จ่ายของโครงการเป็นหลัก โครงการนี้ไม่มีความคุ้มค่าในการลงทุน สาเหตุเกิดจากวิธีการคัดเลือกเด็กเข้าร่วมโครงการ ยังไม่สะท้อนถึงกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคฟันผุอย่างแท้จริง ควรนำปัจจัยด้านศาสนาเข้ามาใช้เพื่อการพิจารณาด้วยอีกทางหนึ่ง อย่างไรก็ตาม หากนำเอาประโยชน์ที่นักเรียนและผู้ปกครองได้จากการประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาฟันในระยะยาว เข้ามาคำนวณด้วยนั้น ก็อาจจะได้ผลความคุ้มค่าที่เพิ่มขึ้น นอกจากนั้นยังควรทำการศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดโรคฟันผุเพิ่มเติม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับโครงการ ทั้งทางด้านการพิจารณาเด็กเข้าร่วมโครงการและการประยุกต์จัดทำกิจกรรม ซึ่งเป็นประเด็นที่ควรทำวิจัยต่อไป สอง การประเมินความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ของแปรงสีฟันไฟฟ้า เพื่อป้องกันโรคในช่องปากของคนไทย ที่มีข้อจำกัดในการเคลื่อนไหวของมือและแขน การวิเคราะห์ความไวของผลลัพธ์พบว่า หากต้นทุนแปรงสีฟันไฟฟ้า มีต้นทุนสูงสุดที่ สองพันแปดสิบเก้าจุดแปดสาม บาท ต่อรอบสถานะสุขภาพ จะทำให้ ไอ ซี อี อาร์ เพิ่มขึ้น และเปลี่ยนแปลงถึงร้อยละ ห้าสิบหกจุดสี่สี่ ซึ่งทำให้ค่า ไอ ซี อี อาร์ มากกว่าความเต็มใจที่จะจ่าย หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ทำให้ไม่มีความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ ในทางกลับกัน หากต้นทุนแปรงสีฟันไฟฟ้าลดลงจนต่ำสุดที่ แปดร้อยแปดสิบแปดจุดสามสาม บาท ต่อรอบสถานะสุขภาพ แต่ทำให้ผลการศึกษาเกิด cost saving คือต้นทุนต่ำกว่า และประสิทธิภาพสูงกว่าแปรงสีฟันธรรมดา สำหรับการวิเคราะห์ความไวแบบอาศัยความน่าจะเป็น ด้วยวิธี Monte Carlo Simulation การป้องกันโรคในช่องปากด้วยแปรงสีฟันไฟฟ้า ในผู้มีอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปที่ไม่มีปัญหาในการเรียนรู้ และมีข้อจำกัดในการเคลื่อนไหวของมือและแขน เมื่อพิจารณาในมุมมองทางสังคม ที่ความเต็มใจจะจ่ายเท่ากับ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ต่อปีสุขภาวะที่เพิ่มขึ้น แปรงสีฟันไฟฟ้าเป็นทางเลือกที่มีโอกาสคุ้มค่าถึงร้อยละ ห้าสิบสามจุดแปดศูนย์ คือมีโอกาสร้อยละ ห้าสิบสามจุดแปดศูนย์ ที่จะตัดสินใจถูกต้องหรือหมายความว่าแปรงสีฟันไฟฟ้านั้นมีความคุ้มค่ามากกว่าแปรงสีฟันธรรมดานั่นเอง กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย